ไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีเมถุนนะคะ ถ้าคุณชอบเลขหนึ่งนะคะ ก็คิดไว้ในใจ หรือว่าคุณชอบเลขสองก็คิดไว้ในใจนะคะสำหรับคนที่เลือกเลขหนึ่งชอบเลขหนึ่งคือไพ่ใบนี้นะคะ สำหรับคนที่ชอบเลขสองเลือกเลขสองคือไพ่ใบนี้นะคะอ่ะเรามาดูกัน คนที่ชอบเลขหนึ่งนะคะ คือไพ่ใบนี้ขงเบ้งนะคะ การเดินทางการศึกษานะคะ การเรียนรู้การสอบแข่งขันจะโดดเด่นมาก ไพ่ใบนี้เป็นคนเก่ง ถ้าคุณวางแผนดีๆในชีวิตก็จะไปตามแบบแผนนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงของการวางแผนชีวิต การตัดสินใจที่จะไปในทิศทางที่ดี ก็ขอให้คุณใช้ชีวิตแบบมีแบบแผน คุณจะเอาตัวรอดได้ในทุกๆเรื่องในช่วงนี้นะคะนะคะ แล้วก็สำเร็จดีด้วยนะคะ ทีนี้ใครที่เลือกเลขสองชอบเลขสองนะคะ คือไพ่ใบนี้พระนารายณ์บรรทมสินธุ์นะคะ ช่วงนี้หลายๆคนที่เลือกเลขสองอาจจะมีภาวะของการเบิร์นเอาท์ มีความเหนื่อย มีความเบื่อหน่ายเป็นได้นะคะ ก็ขอให้คุณนะคะ หาช่วงเวลาดีๆ หยุดพักเพื่อเติมพลังให้ตัวเอง เหมือนเราชาร์จแบตอะ แบตมันหมด เราก็ต้องเสียบชาร์จแบต เพราะฉะนั้นหาช่วงจังหวะดีๆ พักสักนิดเพื่อเติมแบตให้ตัวเองแล้วชีวิตจะกลับมามี energy ที่ดี มีความสำเร็จที่ดีเกิดขึ้นนะคะ